กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็ เราก็อยู่กันในเกมนะครับ CaptainTsubasaDreamteam นะครับผมวันนี้เราก็จะมา สุ่มกาชากันอีกแล้วต่อจาก EP ที่แล้วนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาครับไปครับ ตู้นี้ครับตู้บาร์เซโลนานะครับผมจะจัดทีมบาร์เซโลนานะครับวันนี้ก็คือผมจะจัด ให้ครบทุกตัวเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่าครับด้วยไอ้ ดีมบอลทั้งหมดนี่ 1,000 นะจะไปให้หมดเลยนะครับผม ต้องเอาทุกตัวนะ ผมจะจัดทีม full บาร์เซโลนานะครับ แล้วก็อยากได้ไอ้นี่ด้วยนะไอ้นี่มีบาร์เซโลนา2ตัวนะ เป็นไลคาวครับกับ กอนโดบ้านะครับกอนซาเลสนะครับ อยากได้แต่ไอ้ตู้เนี้ย โอ้ยสุ่มไม่ออกเลยนะ 200-300 บอลอะ ไม่รู้ว่ารอบนี้จะเป็นยังไงนะผมจะสุ่มทั้งหมด 1,000 เลยนะ เปหมดเลยครับ แต่ถ้าแนะนำนะผู้เล่นใหม่ที่ จัด ID มาใหม่นะครับผม <laughs> อย่าทำแบบผมนะอย่าทำตามนะ ไอ้นี่ด้วยความ ทำเพื่อคนดูเลยเนี่ยโอเค สุ่มเล่นนะแล้วสำหรับตู้นี้นะครับจะเป็นตู้แลกเหรียญนะ สุ่มสเต็ป50ไอ้ดิมบอลเนี่ยจะได้เหรียญไว้ใช้แลกนะครับ ก็คือใช้10มันจะมีร้านให้แลกนะ เป็นตู้แลกเหรียญพูดง่ายๆนะครับ เปจบครบแน่นอนครับก็คือ50จะได้10ใช่ไหม เนี่ย มันแลก1ตัวนะครับใช้40เหรียญนะครับ ก็คือสุ่ม50ดิมบอลจะได้10เหรียญก็คือเรา200ดิมบอลจะได้1ตัวนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมต้องการอีกไม่กี่ตัวนะเพราะว่าทีมบาร์ซ่าผมเนี่ยใกล้ครบแล้วนะครับ อันนี้ยังมั่วๆอยู่นะแต่มีแล้วครับ4ตัวนะ มีไปแล้ว4ตัวไอ้พวกที่เหลือไม่ต้องสนใจนะสำหรับไอ้เนี่ยโตรามนี้ก็ผมกดหลังจากอัดคลิปเมื่อวานนะไม่ได้อัดมานะครับ พอกดพอเลิกอัดปุ๊บ กดมันออกเลย ไอ้นี่ อันนี้ได้ครบทุกตัวนะแต่โตรามก็ใช้แทนกอนโดบ้าได้แหละครับ เดี๋ยวเราเข้าไปจัดทีมนะครับว่าบอลเท่าไหร่เท่านี้เท่านี้นะครับผมเพราะเพิ่งศึกษานะครับผม อาจจะยังเล่นไม่ชำนาญมากครับแต่ผมจะทำคลิปเรื่อยๆนะว่าคนที่เริ่มต้นเล่นใหม่ครับ เล่นไปด้วยกันครับโอเค งั้นเราไปสุ่มกาชากันเลยครับ จุดประสงค์วันนี้ครับก็คือหา ฟูลทีมบาร์ซ่าให้ครบนะครับ สำหรับตู้เยอรมันนี่ผมก็แอบกดไป1รอบแล้วไม่ได้ครับ ไอ้พวกนี้เอามาสะสมเฉยๆครับ ชอบนะครับ <laughs> น่าจะเป็นตัวเก่านะไอ้พวกนี้ โอเคงั้นขอบาร์ซ่าก่อนแล้วกัน ไปเลยครับสเต็ปแรก พันดีมบอลเลยเหรอไปหมดแหละเพื่อคนดูนะ โอเค step แรกไปดิ ตัวเดียว แน่ตาม step นะครับ skip เกลือ ได้ครับอย่างน้อยได้เหรียญมานะ ตู้นี้ยังไงก็คุ้มนะครับ โอเค step ที่2ต่อเลยไม่ลีลา ไปหมดจบแน่นอนครับ นก3ตัว skip อีกแล้ว โอ้ยดวงนี่แบบ จะดีกับเขาบ้างปะวะ100แล้วนะครับ มาอีก ไปอีก เฮ้ย เอ อ๋อ5ตัวนะ โอเคแสงมาดูที่ว่าจะได้กี่ตัว อันนี้น่าจะได้ชัวร์แล้วแหละโอเค อ๋อ2โอ้โหได้ลูกเดียวเองนะ ขออย่าเป็นตัวซ้ำแล้วกัน ผมได้เดบัวมาแล้วนะ ใครว่า โอเค ซาวิโอล่านะครับโอเคได้ตัวไม่ซ้ำโอเคอยู่ อันนี้150เลยใช่ปะเฮ้ยไม่ใช่200แล้วดิ 200แล้วเราน่าจะได้แลกอีกตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูก่อนว่าเราจะแลกตัวไหนมัน ได้กี่ตัวแล้ววะ ไหนวะ ตัวใหม่อะ เขียว ซาวิโอล่าชาบี้ ไอ แพทริกไคเวิร์ดใช่ไหม ขาดใครวะเดี๋ยวไปดูก่อนแป๊บนึง มันมีอะไรบ้างนะ ถ้าครบแล้วเราจะไปเปย์ตู้ไอ้ ทีมคอลเลกชันต่อนะมีชาบีแล้วครับอ๋อเหลือแอดมิสันนะ เอ้ยชูรี่ด้วยดิลูชี่อันนี้ยังไม่ได้ซาวิโอลาได้แล้ว งั้นเราต้องไปประมาณ200โอเคขาดอีกตัวหนึ่งนะไอแอดมิสันเราจะแลกแอดมิสันนะครับ ไอตัวนี้มันใช้ได้เปล่าวะ ไม่รู้นะ แต่มันก็เป็นไอเนี่ยบาร์เซโลนา อยากจัดมาไว้ขออีกสัก50แล้วกัน อยากแลกให้ครบอ่ะ อยากได้ทุกตัวครับ โอ้ย ไม่เกลือไม่ใช่ช่องนี้นะ จัดไป ยังไงก็ต้องไปให้ครบ โอเค ดีมบอลเหลือเราจะไปใส่ตู้ดีมคอลเลกชันเลยนะ ไปครับ ไหลแล้วนะ ดีมบอลไหลแล้วนะ 100แล้ว อีก2ครั้ง ครบเลย เฮ้ โอ้ย <laughs> อะไรวะเนี่ย โอ้ยเท่าไหร่แล้ววะไม่รู้ ต้องเหลือ600นะ ถึงจะพอดี โอ้โห ก็เงียบเกิน อีกครั้งหนึ่งนะ โอ้โห นี่ใจจริงแบบ อยากให้แค่ตัวเดียวจริงเหรอวะ เกินไป เกแลเว้ย คนอื่นเขากด ดูนะครับ ดูครับ ID นี้แบบ แลกเอาก็ได้วะ โอเค ไว้เราเข้าไปแลกนะ เปิดต่อเลย เราขอขายก่อน เต็มอีกแล้ว อะไรวะ ขายหมดเลย ในนี้ อันนี้ตู้นี้น่าจะได้ครบแล้วนะ โอเค อีก2ตัวใช่ไหม เราแลกได้ โอเค PA นี่มันเป็นไม่ใช่ตู้สเต็ปนะ โอ้โอกาสออกน้อยมาก ผมไม่ได้3ประสานนะนี่ ไม่ เนี่ย ไม่ได้หลุยนะ แต่ได้มิสกิมา2ตัว เฮ้ย ก็เลยไม่เล่นดีกว่า3ประสานนะ ตู้เยอรมันก็ สนใจอยู่นิดหน่อยนะ ไว้เราเข้าไปกดแล้วกัน ขอไปตู้นี้สัก200ก่อนแล้วกันครับ ขอกด ไปเลย จัด เมื่อวานนี่ ไม่ค่อยอยากกดเท่าไหร่ไอ้ตู้โจร นี่ไง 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 เอาดิ ไหนขอลอง50ดิ 2,500 2,600หมด มีลุงลุงด้วย โอเค มาว่ะ หลอกปะวะ เฮ้ย ไม่หลอกครับ ไม่หลอก มาดิ ก็มาดิ ขอ2ลูก มาดิ เอาดิ มาดิ มาครบเลยอะ กอนโดบะ ไอ้ อือหือ เฮ้ย3ว่ะ เย็ด ไล่ข้าวมาแล้วแอบ3ตัวครับ เย็ดเค ขอบ้างเหอะ โอเค แต่ไอตัวนี้เหมือนจะเปิดได้แล้วนะคริสเตนเซ่นอะเมื่อวานผมเปิดได้แล้วนะ แอบกดไป1โอเค อยากได้ก่อนดอกบ้าวะ ไหนขอดูดิว่ามันบอลกี่เปอร์เซ็นต์ ใส่พละกำลัง บอล2อ๋อบอล4%เลยนะ โอเคอยากได้ว่ะ แต่ที่จริงก็ใช้โตรามแทนได้แหละ ขออีกสัก100 <laughs> โลภขออีกสัก100แล้วกัน100นะ ที่เหลือเราจะไปขอเก็บไปตัวเยอรมันนะ โอเคเริ่มไม่อยากกดแล้วแหละ100ก็คือ100นะ ได้ไรข่าวมาแล้วนะโอเคไม่เป็นไรครับพอใจแล้วแหละ ไม่เป็นไรช่างมัน รู้แหละว่าตู้โจรอ่ะ เอ้ยไอ้ป่าเอ้ย งั้นขอสลับตู้ไปแป๊บหนึ่งแล้วกัน มันมีตัวไหนน่าสนใจวะฟานเชสเตอร์ น่าสนนะ มาคัสนี่น่าจะเอาท่า ไปให้เอมาคัสอีกปีหนึ่งอะ ให้ทีมคอลเลกชันหรือทีมเฟสนี่แหละจำไม่ได้นะ ไม่รู้ว่า เดี๋ยวขอแลกตัวก่อนแล้วกัน เราขาดตัวอะไรนะ ชาบี้ได้แล้วแฟรงค์เดบอลแอดมิสันใช่ไหม โอเคเราขาดแอดมิสันนะ ต่อไป แล้วก็ชูรี่ใช่ปะ
それでいい？
หรือเปล่า โอเคชูรี่แหละ
それでいい？
ที่จริงอยากได้ท่าด้วยปะเดี๋ยวค่อยไปซื้อท่าก็ได้นะ โอเคน่าจะครบแล้วแหละไหนขอลองดิ โอเคแอดมิสันคู่เลยนะ มีใครเล่น ไอ้นี่วะ สลับได้ปะเนี่ย โอ้สงสัยต้องเล่นหน้า3ป่ะ เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนนะโอเค โอเคก็ครบแล้วนะโอเคขาดรีวัลนะ รีวัลแล้วก็สึบาสะ แบ็กเนลกอนโดบาก็ไม่ได้นะครับ ไม่เป็นไรครับผมโอเคแล้ว โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับผมที่จริงว่าจะสุ่มหมดแล้วครับแต่ทว่านะครับ มันก็สุ่มออกมาจนครบแล้วครับเหลือขาดแค่กอนโดบานะครับผมคิดว่ามันจะยังแบบโอเคเก็บไว้ซื้อท่าอะไรให้ พวกนี้อัพดีกว่านะครับน่าจะมีประโยชน์กว่าเยอะนะครับ ผมก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ